มาแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงานเรา รถบัสก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว ไปเลยนอนสะดวกสบาย วัดก็มี เอา สวัสดีครับ มาดูหมอลำเหรอลูก
ฮะ
ดูหมอลำเหรอ
ไม่ มาเห็นกับหมอลำจะ มาเจอกับหมอลำเสียงวิหคใช่ไหมคะ
บ่แม่นครับสาวน้อยครับ
เมื่อกี้ผมใส่ผมเห็นหมอลำแบบเป็นรูปภาพของหมอลำเป็นองค์ อันนั้นนะคะ แต่ผมเห็นหมอลำรูปอาอายอ่ะ
อุ๋งอิ๋งตัวไม่ใช่อาอาย
ฮะ
อุ๋งอิ๋ง
แล้วอุ้งอิงมายังอ่ะ
อุ๋งอิ๋งมาตอนเย็น
อ้าว
ไปนอนไปนอน
ตั้งทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่รอมา ตอน ถ้าตำรวจไม่อยู่แสดงว่าโอเค ก็ว่าตำรวจไม่อยู่เข้าได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำไมตำรวจไม่อยู่ ทำไมไม่ไปไหนตัง หมอลำหมอลำหมอลำ
ระวังรถนะลูกระวังรถนะ ระวังรถ
โอเค
ทีมงานเริ่มทยอยมากันแล้วครับ
ไอ้บัง ไปลงจากรถสักทีอ่ะ
มันเย็น
เมียก็มาแล้ว
ที่รักมาแล้วไป เก็บก็
แต่ที่รักหน่อยที่รักเมามาแล้วน่ะ
ไป เฮ้ย ไปอุ้มกระเป๋าหน่อย
เฮ้ยดูที่รักหน่อยที่รักมึงเดินลงจากรถปั๊บไหน ป๊าป๋าไปไหนอ่ะป๊าป๋า
ป๋าสนเหรอโอ้ป๋าสองป๋าสองมาแล้ว ป๋าเคลียร์พื้นที่แล้ว สงสารบ่าวเอกจังเลยช่วงนี้ มันร้อนเนาะช่วงนี้เนาะ ร้อนหลายอย่างเลย ร้อนทั้งกายร้อนทั้งเงิน มาไล่ก็ได้ว่าสัน ใครจะหมานสู้บ่าวเอกไม่ได้แล้วช่วงนี้ ฮอตมากเลย ตั้งแต่ร้องเพลงของแท้ปีนี้เกิดมากเลย เมื่อได้ไปเรียนรัตนบุรี เฮ็ดเข้าโฆษณาอยู่ เฮ็ดเสียบีโฆษณาอยู่ ไปกินตบไก่อยู่บ้านน้ำเด้อ อีหลีไหน บ้านนี่ก็บ้าน โคกนี่ก็
โคกเปื่อย
โคกเปื่อยเนาะ โอ้แม่แล้วมาขายของเหรอแม่
มาบ่
เดี๋ยว ตลาดเริ่มขายจักโมงนี่แม่ ตลาดเริ่มขายจักโมง
โอ้ยก็4 โมงแล้วพุ่นละเจ้า
4 โมง5 โมงแล้ว
อันนั้นบ่เป็นหยังดอกอันนั้นบ่มีภูเขาไปดอกนั้น
มีหมกหน่อไม้แกงเห็ดบ่
มีสุแนว
โอ้ยแกงขี้เหล็ก
ของแม่มื้อเนี่ยมีสุแนวมีสุอันมกปูมกปลา
เออหมกหน่อไม้แซ่บๆมาขายหน่อยเด้อ
เออนี่ล่ะนี่กำลังเฮ็ดอยู่นี่
โอเคโอเคเอา
มันขึ้นนี่มันจะบ้านไหนลูก
มาแต่อุบลรัตน์ กุ้ง บอกบ่าวเอกไปนอนแน่ เป็นลมไหม ไปเก็บมาไล่ก่อนเอามาไล่ไปเก็บก่อน เออ บ่าวเอก
ยืมมากดิ เอาไปไหมเนี่ย
ฮะเอาเสียบให้หน่อย บ่าวเอกไม่ธรรมดานะ เห็นว่าแบบนั้นไม่ธรรมดานั่นน่ะ สุดยอดเลยนั่นน่ะ ในรถไม่มีอะไรนั่นน่ะ
นี่เงินเหรอ
ไม่ขยะ <laughs>
ขยะเกงในไม่ได้ซัก
ไม่ติด เปิดเลยรีสอร์ทอยู่ตรงเนี้ย เปิดนอนแล้วรีสอร์ทหัน เก็บไปหลาย ไปบ่อันยุโรปปีหน้านี่
ไป
เอาอีหลีได้นี่ เขาการันตีได้สองคนนี่
ไป
ไปแล้วพ่อหามือลบไม้ไปเลย โอ้ยบ่มีพี่น้องเอากับข้าวมาส่งบ่มื้อนี่
ไปกินน้ำเขาแล้วก่อนวะเราจะไปเงื่อนนี้แม่อีก
ฮะ บ่ กินหมูปิ้งน้องสาว
เราไปส่วนเราจะได้เราก็บ่ไปเลยพี่น้องเรา
ข้อยบ่เคยไปไสเด้ ขนาดบ้านไอ้แก้มก็ยังบ่ไป มันไปแล้วมันหนึ่ง
บ่ได้ถ่ายคลิป
มันนอนยากไหมถ้านอนหม้องอื่นไหม
บ่
อีหลี คันต่าง สอง
บ่ได้ถ่ายคลิป
<laughs> ขี้คร้านเว้า คนถาม คนพี่น้องถามแล้วก็ขี้คร้านเว้า
เอา
พักผ่อนอยู่นี่ดีกว่าไผอยากมาหาก็มาหาอยู่นี่พี่น้องสิเว้าเบิดมื้อเลยเว้าอยู่นี่ เว้าแบบบ่นอนก็ได้
จะนอนเด้อ
เออ
ยังเห็นกดฟอดๆเด้อได้สั่งอีเบียจัดการ
แต่มันก็เอาตัวบ่รอดอยู่นี่ คือว่าเป็นไข้
ใครบ่ เอ้ามันคือหาดอกบ่ใครจังได๋หยุดมื้อนั้น
บอกแล้วปานนั้นว่าอาจารย์วาดเฮ็ดบ่เจ็บบ่แสบบัดนี้อาจารย์ว่าเฮ็ดจนไข้แหม
ใครแล้ว
อาจารย์ว่าก็สิบ่ไหวแล้วเหลืองว่าซั่น
โอ้ยยางบอกห้อยเราจันบาดเลย
กูบอกว่าผู้เจ้าเซาเซิงกันได้อสู้สิไป
เสื่องเราจะไปสิตายเด้
พบ เออ สิไปจอบเบิ่งอยู่จักหน่อย
นัดกระชับมิตรนะมันไม่นัดกระชับมิตรดอกนัดชิงชนะเลิศคักๆกันแล้ว
นะ นัดชิงชนะเลิศแล้วเออเดี๋ยว เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ